นะนะน้ำเวินวังวังเบิกฟ้า ฟ้าบันละวนวังวังหินองค์พญานาคินผู้เดชอลือของ ห้องบาดเบื้องบารมีสวยเด่นมองบาดเบื้องบารมีสวยเด่นจรัสแสงส่องฟ้าปะกายลำให้ลำเห็นเด่นสง่าแล้วแก้วกำละมณีบารมีแผ่สูงหุ่มพระจรันใด วันท่าไทยย่อไหวพ่อปู่ให้นำทางซอยอยู่สู้คำบ่มีไหล ลูกขอไหวพ่อก้าวกายขอเพิงพระพวงมาลาสักการะ สิยอดหวยองค์ผู้เจ้า สวัสดิ์ลาทิชิสมัยเรื่องชื่อลือไกลในผืนพระสุธาสถิตอยู่เคียงคู่มวลประชาสักการะบูชากราบไหว้ขอพร
คนโสดหยุดดูคลิปนี้ด่วนจะหมด
ยามาหลายองค์เนาะ เพิ่นรับทราบเด้เพิ่นสิมารับ น้ำลูกน้ำหลาน
2 ชั่วโมงเนี่ยฝนก็เทลงมาบางแห้งหมดแล้ว
ปู่เพิ่นจะให้โชคไงบ่แม่
แม่น
ปู่สิมาให้โชคไงมื้อนี้
ครับ วันนี้เป็นวันดีด้วยนะครับวันนี้
วันดีด้วย
ครับ
ปู่แล้วก็เรียกมือถือว่า
สาธุเด้อปู่เด้อ
เรียกมือที่จ้ามันปิยะ
ให้โชคดีถูกรางวัลใหญ่เด้องวดนี้ ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมพิธีนะครับ
เออบ่ไปยังลูกไปยัง
เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ วันนี้นะครับ ที่เรือโบราณนะครับ บ้านปลาค้าวนะครับ
อันนี้ก็มีแต่แนวดีๆมัน
เป็นบรรยากาศวันนี้นะครับ วันที่ 23 นะครับ 23 ตุลาคม 2567 นะครับ
ใส่ผ้าปิดปากไปก็จึงใส่สลากก็เป็น
ปูลือนะครับ ให้
ฮะ
แตก 3 ตัวนะครับงวดที่ผ่านมา
เอาพร้อมไปเข้ามา เออก่อนผู้กา ก่อนผู้ขาสิได้ทำพิธีการวันนี้ ขอกราบขมาเด้อหลวงปู่หลวงตา พ่อบ้านสะพานเมืองบรมครูบูรพาจารย์พ่อครูแม่ครูทั้งหลาย กับพระแม่ธรณีเด้อโดยเฉพาะ ปู่ดำเฮาผู้ปกปักรักษาหมู่บ้านปากเขาเฮา ปู่ย่าทุกๆพระองค์ที่ปกปักรักษาหมู่บ้านเฮา ให้มาซอยมาตุ่มมาห่มเด้อมาอำนวยความ พรชัยให้ลูกหลานยามทำพิธี เริ่มเฮ็ดหน้าบ่อศาลา ข้าได้สร้าง ประตูโขงนำ บ่ได้มีประตูโขงเข้าวัดเข้าว่า เด้อบัดนี้ เอากราบบัดนี้เฮา
ใครเข้ามาก็สาธุเอาละครับ สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภวันนี้นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ภริตวานเมตานเมตังวิจิตกิตังภริตังวนันตุ สักเคกาเมจะรูเปสิริสิกระตเตยันตริเควิมาเน ทีเปรเตจะคามีตรุวนกหเนเกหะวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุ เทวาทละชรวิสมัยยักขกันทัพพนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมวสวนกโรยัมปทันตา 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 สาธุเด้อเทพบุตรเทวดาเทพารักษาพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพลี เจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าป่าเจ้าดงเจ้าพงเจ้าไผ่เจ้าไฮ่เจ้านาเจ้าภูมิเจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมือง โดยเฉพาะหลวงปู่หลวงตาเด้อบรมครูบุรพาจารย์ มื้อนี้ลูกหลานขอทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา ในเขตบริเวณวัดและหมู่บ้านของเฮา ขอให้ องค์เทพทั้งหลายมาประชุมนุมกันมื้อนี้ มาปกปักรักษาลูกหลานให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามี ผู้ใดป่วยไข้ส่วงให้เศร้าผู้ใดเจ็บแข้งเจ็บขาไข้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้พระแม่ธรณีพระแม่คงคาปกปักรักษาลูกหลานยามลงน้ำลงหนองเด้อให้ตลอดปลอดภัยอย่ามีภัยมาต้องอย่ามีเวรมากำมากาย ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ อำนาจวาสนาบุญญาบารมี หลั่งไหลมาเทมาจะได้ขาด พุทธังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิ ธัมมังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิ สาธุข้าพเจ้าขอเชิญพระพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมพระพรหมมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายนารายณ์มาอยู่เบื้องบ่าขวา ขอเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นดวงใจขอเชิญพระพรายเสด็จเป็นลมปากขอเชิญพระยานาคเสด็จเป็นสร้อยสังวาล ขอเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจักทำการสิ่งใด เมื่อใดพูดใดพรายใดศัตรูใดมารใด อย่าได้มาก้ำกายเบียดเบียนและบีทาจะได้ประมาทพลาดพลั้งข้าพเจ้าขอบูชาครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนปัจจุบันครูเลขครูยันครูว่านครูยา ครูตำรับและครูตำราครูเวทมนต์มนต์คาถาครูนโมกอขอครูนโมกอกาสาธุจนจบบทที่ข้าพเจ้าได้เราเรียนศึกษามาข้าพเจ้าขอรัตนา พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพระจุโลกบาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาทั้งหลายข้าพเจ้าขอเชิญคุณบิดรมารดาคุณครูอาจารย์บรมครูปู่ฤาษี108พระองค์อยู่ในถ้ำอยู่ในขาอยู่ในป่าในเขาบัดนี้ข้าพเจ้าขออาราธนาท่านมาเพื่อปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันกายจะได้มีภัยพยานมาค้ำมากาย พุทธังอธิติธัมมังอธิติสังฆังอธิติ มุขขังอนิ ปัตตะระกะนะสะกะอะสะจะนะมะพุทธังนะมามิหังพุทธังภควานาคาโรติยังยันติอิอิอะอะมะมะอุนะพุทธังภควาติ พุทธังเบิกธัมมังเบิกสังฆังเบิกสาธุข้าพเจ้าจะขอเบิกดินเบิกฟ้าเบิก พระแม่ธรณี เบิกไพ่ผีทั้งหลายเบิกเทพเบิกบวงสรวงทั้งหลายทั้งพระแม่คงคาหรือทั้งเจ้าป่าเจ้าเมืองทั้งเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าดงเจ้าดอนเจ้าค้อนเจ้าป่าพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี เบิกไปเมื่อถึงเบิกดินเบิกฟ้าเบิกโชคเบิกลาภเบิกทรัพย์เบิกวาสนา เบิกแก้วสาธุเด้อ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หูแก้วตาทิพย์มุนีผู้ขา มาขอบวงสรวง บวงสรวงให้เทพไทยเทวาให้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียนบูชาทั้งผลไม้รากไม้หลายอย่างหลายแนว ปู่เอ้ย หากลูกหลานเฮ็ดผิดพลาดพลั้งประการใด หรือว่าบ่ถืกเครื่องบ่พอ อย่าแพ้หมอไทย บ่พออย่าแพ้พี่พ่อน้อง ขอให้เทพไทยเทวาทั้งหลายจงอภัยแก่ลูกแก่หลาน สิ่งใดมันดี ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภเด้อพ่อเด้อ พุทธังอธิษฐานจิต ธัมมังอธิษฐานจิต สังฆังอธิษฐานจิต เอหิปัสเสติ นะมามิหัง นาครายันตัง วิเสอุอะมนัสสะ นะโมพุทธายะ พุทธังรัตนังกัน ธัมมังรัตนังกัน สังฆังรัตนังกัน กันด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ นะมหาสิทธิมหาราชะทัสสะ นะโมพุทธายะ นะ รวย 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 สาธุ ขอกราบขอบพระคุณสำหรับช่องยูทูบทุกๆ ช่องเด้อ โดยที่เฉพาะกูก็บ่ฮู้จักว่าช่องใดจะช่องใด ทุกๆ ช่องที่มาถ่ายอยู่นี่แหละ ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คันพี่น้องเบิ่งแล้วจะกดข้ามกดไก่ จะกด ขอให้กดไลค์กดแชร์กดซับกระดิ่งให้ลูกให้หลานเด้อ พอได้มีกำลังใจสู้ต่อไป คันมามีแต่มากับมา ปัจจัยก็บ่ได้กลับไปให้ลูกให้เมียให้ลูกให้ผัว มายากบัดนี้ <laughs> เอา สิบวงสรวงสิรำได้หยัง นี่ล่ะ รำหยังล่ะลูก ไปลูกมา
โอ้ยน้อ โอ้นา โอ้หนอท่านเอ๋ย มา มาแล้ว องค์อัญเชิญมาแล้ว พระไตรแก้วรัตนัง เทพสุรังเมืองฟ้ามาคูณคำกูสถานสถานนา โอ้หนอท่านเอ๋ย เชิญประสิทธิพลล้น สาธุชนมาแน่นอังเดโน พากันหลั่งไหลไล่อัญเชิญไทยเทพดาพดา โอ้หนอท่านเอ๋ย จักเอามาลาหอยขาวงามหอมกลิ่นเดโน เพียงมือย่อยกใส่เกล้าเชิญขึ้นยืนถวายถวายนา โอ้ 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 นา ขออัญเชิญพระศิวาเทพาลมนารายณ์พร้อมคำนั้นแล้ว กฤษณาคเนศแก้ว เชิญแซ่ซอกองแผ่นดินแผ่นดินนา อ่อนซ้อนเด้อ่อนซ้อนเจ้า อุมาแม่เทวีศรีพระแม่สุรัตวดี ธรณีบาทเมือง โหยพรทิพย์หยาดย้วยดังฝนแสนหา แม่คงคานาคราชเจ้า หน้าที่มองพ้องใดพ้องใดนา ยงระบำคนท่านลำร้อง ทำนองว่าฟ้อนอัศจรรย์ ขอเชิญทวยเทพเทวัน ขอเชิญทวยเทพเทวัน ได้เสพได้งานสนั่นฟ้านภาบน โอ้ยท่านเอ๋ย ทางออกตกเหนือใต้อีสานไทยทุกยานนั้นแล้ว ขอเวลาปลายฟ้า มุดน้ำลงนาทีนาทีมา เทพแม่นเดินดงดาว ภูเขาพงไพ่ป่า ให้มาโฮมโอมลายพรให้สาธุชนนา พอแต่มาถึงนี้บ่ละหวนเบิดสิ้น อัญเชิญท่านทั้งหลาย ขอพระพรบรรทาย อัญเชิญไทยสิเต้าลงเต้าลงนา ขอให้แทนทั้งฟ้า พระอินทาให้ลิงลำธรณีนาคน้ำให้นำปองสาธุชนทุชนนา เทวาคอยปกป้อง รักษาบ่ลาลาง ตกที่ใดบ่ไกลข้าง ห่างหนีความดี นา ขออัญเชิญมายา มายาเทพท่าน ขออัญเชิญเทพท่าน เสด็จดาวด่วนมาด่วนมา
ใครเข้ามาก็พิมพ์เข้ามาสาธุเด้อครับเด้อ
เติมเผ็ดเธอเทสโต้พริกจักรพรรดิโฉมใหม่ เทสโต้อย่างซีฟู้ดจักรพรรดิ มาเติมความเผ็ดให้ชีวิตมันสุดจัดคู่กันมันแซ่บ
ยาเอ้ยเป็นจังไดมันจะม่วนเนาะยา ได้รับม่วนคักเนาะยา
ยามาแล้วยามาแล้ว
ยาสวัสดีจ้า สาธุจ้า จ้า ยาเป็นจังได เกี่ยวหมากเกี่ยวผู้เด้อพุ่นน่ะเกี่ยวหมากเด้อยา
ว่าจะไหนเนาะโอ้มาแล้วติยา
จ้า ม่วนเกี่ยวหมากเด้อยา
ยามาแล้วต
สาธุ
ิ
ยาหยังน้อเนี่ย
ยาชื่อว่างไหนเนาะยา แม่เขาไป
หยังก่อนยา สาธุสาธุ
ยามาแล้วครับยามาแล้วเนี่ย
จ้า
แม่ยาเนี่ยก็ครับ
โอ้ยบอก
ยาหยังก่อนชื่อยาหยัง เป็นจังไดเกี่ยวหมากเด้อยาเอ้ย ลูกหลาน สาธุเปิดสติปัญญาเป่าหัวให้แน่อมลำจ้า
แม่
สาจ้าจ้า
ไปถามยากันนะ
จ้า
ยาเพิ่นมาให้โชคให้ลาภมาถามกันนะ
ย่ามาให้โชคให้ลาภ
อยากได้อยู่
อยากได้ตัวยา
ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว
ได้มีกินมีใส่ได้ทำบุญให้ทานน้ำยาเอ้ย
อยากได้อยู่อยากเฮ็ดบุญกฐินเจ้าค่ะ
ได้อยู่ได้กิน จ้า
อยากมีบุญกฐินให้เพิ่นนี่
ยาหยังน้อมานี่น้อ
ชื่อยาหยังน้อจ้ะ
คือเสียงเรียงน้ำมาจังไดน้อ ยาเอ้ย
ยาอยู่นี่ล่ะ ยาชื่อจังใด
โอ้ยบ่ได้ยินเนาะเฒ่าแห้ง
โอ้ยยา
บ่ได้ยินเสียงย่าเด้อ
จ้าสาธุ
อืม
โชคให้ลาภลูกหลานแม่
ปวดกายลูกหลานตัวจะได้รุ่งเลี้ยงเหลียงเหลี่ยมเหลือกินเหลือใส่เหลือหนี้เหลือสิน
สิได้เฮ็ดบุญกฐินตัวสิได้มามวนฮืบๆอยู่วัดเนี่ย
อืม อืม
สิได้มาพัฒนาวัดตัววัดแห่ง
เฮ้ ยา ยาจะเขียนให้เลย
เนาะยาเขียนเป็นบ่
ยาจะเขียนให้
ยาเว้าบ่ได้
ยาเฒ่าแห้ง
มันเฒ่าแห้งแล้วว่าซั่น
ยาเว้าได้มันเฒ่าแห้ง
มันอายุพันปีพุ่นบ่ครับเนี่ย
ย่าหูแก้วตาทิพย์
บอกลูกบอกหลานสามตัวเด้
ลองเบิ่ง
อตรงๆเป๊ะๆคืองวดที่แล้วนี่
เอาสามตัวตรงๆเลย
บ่ได้น้ำซ้ำ
เออ
เอายากำลังจะเขียน
พอได้แหน ได้ทำบุญกฐินแน่ บ้านเพียงน้อยบ้านน้อยค่อยแค่อึดอยากมาแค้นยาเอ้ย
เอาจับให้จับให้
ยาเขียนแล้วยา
จับให้
จะเป็นยากจะเป็นแค้นหลายซะ
เขียนแล้ว 2นะครับ
เจ็ด
7
เก้า
279นะครับ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุ
ค่ะ
ค่ะ สองโตเลยย
โอ้
บ่ถือจักเที่
ย่า
า
ยดอกยาเอ
บ่เคยให้ลูกหลานจักเที่ยย่าสิให้
้ยยาให้ถืองวดนี้ล่ะผู้ค่ะ
เออย่าให้รวยจ้ะ
คัน
สองโตข้างล่างมึงดูยา
จ้ะ อันนี้หวยหยังน้อย่า
เก่งๆลูกหลานโปรดท้ายลูกหลาน
เฮ้อ
บ่ต้องเอาหลายตัวดอกยาเอาเจ๋งๆโลดงวดนี้พอได้ทำบุญกฐินแน่
เฮ้อ หวยหยังย่าหวยหยังอยู่
ล่างบนด้วยเหรอ
หวยที่ร้านซื้อ แล้วก็ซื้อหยังซื้อเบิดทั้งลาวทั้งไทยทั้งฮานอย
อยากได้เลขหยังติ
เอาย่าว่าหยังนี่
เอาเอาลาวก่อนเอาลาวนะเอาไทยนำเอา
โอ้เลข
เลข
เลขไทย
ไทย
ไทย
อันนี้เลข
เออ
เลขไทย
ไทย
ไทยเหล็กไง
นะครับรัฐบาลไทยนะครับ
เลขใหญ่เลขใหญ่
เอาเลขไงจ้าจ้า
จ้าจ้าจ้า จ้า
รัฐบาลไทยนะครับ
จ้า สองตัวเด้สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง เออ
โตยังน้อยา
เก้าเก้า
ฮะ
เก้า
59 59หรือ 99
สาธุสาธุ
เก้าเก้าหรือห้า
ยา
ห้าห้า
เก้า
ยา
ห้า
279 3ตัวนะครับ59ย่าบอกแล้ว
ส
สาธุสาธุสาธุ
าธุย่าว่าให้ลำลำรวยๆจ้า
สาธุ
สาธุเอาเด้อจ้า จ้า
เออสิเอามารับให้ฟังคือเก่านั่นล่ะ
ยังก็ย่า
เอามาลองมาล้ำมาล้ำให้ยาฟังให้ยารักมักหมอล
โอ้ออกแล้วเอาหมอลำมาลำให้ย่าเด้อย่าบอก
ครับ
หมอลำมาลำให้ย่า
สาธุนะ
ำ
โอ้ยามักมวนอยู่เนาะ
จ้าย่ามักหมอลำ
ครับมักหมอลำเนาะ
ดีใจบ่ยาถือใจบ่ ถือใจหมอลำบ่
ย่าถือใจหมอลำ
โอ้ยมักหมอลำ
โอ้สาธุ
โอ้ยสา
สา
ยาเขียนให้แล้วครับ279นะครับกับ 59
ธุสาธุ ย่าว่าให้ลูกให้หลาน รวยๆว่าซั่น
ให้ลูกให้หลานเรื่อยๆสาธุ
ให้ลูกให้หลานรวยๆออกแล้วเอาหมอลำมาลำให้ย่าแล้วบอก
สาธุ ครับ เอายาตบให้แล้ว
บุญกฐินนี่แล้วสิเอามาล้ำให้ได้บุญกฐินนั่นแล้ว
นี่ก็ถือใจจ้ะ ลำให้ย่าเออลำให้ย่า
บุญกฐินหมอลำมวนเฮอเพิบอยู่นี่ที่งาเอ้ย
ลำให้ย่าจัง จ้ะ สาธุสาธุ
ยาเขียนให้แล้วนะครับ
โอ้แล้วเราก็เป็นเนาะ
ยาไปแล้ว
อุ้ยน้ำก็ไม่ได้เอามา
น้ำไปเอาน้ำไหมไม่ล่ะ
โอ้เจ้าไม่ได้จริง
เอาได้เพิ่นเปิดอยู่
เดี๋ยวไปเบิ่งลายมือยาชัดๆนะครับ ยาไปแล้วสาธุเด้อ สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุย่าย่าเฒ่าแห้ง
279 กับ 59 นะครับ
เอาที่ละเอาที่สุเทีย
น้อยเดียวนึงน้อยเดียว
บ่เฝ้าคอยสุเทีย แล้วก็ได้แข่งฟังสุเทีย
เป็นซื้อ
คนซื้อหยังมันบ่บอก
แม่
บอกว่าย่าอยู่นี่
ย่าอยู่นี่ซื่อ
แม่หันมาทักผิดนะเนี่ย หันตัวเลขนะ เป็นลายมือยานะครับ279นะครับ
คนบ่ได้บอกซื้อติ
279 กับ 59
ๆบอกเพิ่นว่าแต่ย่าอยู่นี่ซื่อๆ
ย่าอยู่นี่ล่ะ ย่าว่าย่าอยู่นี่
เออว่าย่าอยู่นี่
ย่าเขียนให้นะครับ59ย่าบอกผมด้วยครับ59 59ผู้ใดสงสัยนะว่าเก่าเก่าย่าบอกว่า 59
แล้วให้เอามา ถือแล้ว ออก ถือแล้วให้เอาหมอลำมาลำให้ย่า
เป็นว่าบอกค่ะแม่
จ้าเพิ่นบอกเอาหมอลำหมอลำ เรามักหลายวังหมอลำแล้วก็มักหลาย
ครับ
เป็นมวนเนาะ
ม่วนหลาย
อันนี้ของปู่ฤาษี
ฮะ
มีตัวเลขแนวทางปู่ฤาษี
อ้าวปูอินดำ
แม่น
ครับ
เอาสันทัน
735 63เลข79นะครับ
ตรงกันอยู่ตัวนี้79